เราไม่ควรมีห้องน้ำอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็เลยทำให้คนอินเดียเนี่ยชอบขี้ข้างนอกสถานที่โหฟังแล้วแบบเหี้ยอะไรเนี่ยและไอ้พวกขี้เหล่านั้นเนี่ยแม่งก็คือลอยไปกับน้ำคนบางกลุ่มเนี่ยตักขึ้นมากินด้วยสุดตีนมากสวัสดีครับตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับคือเรื่อง Mr. Toilet The World Hashtag 2 Man คุณส้วมสถานโลกนะครับผมจริงๆชื่อไทยไม่มีนะครับผมคิดเองแล้วนะฮะซึ่งเรื่องย่อคร่าวเนี่ยก็เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่เขาชื่อว่ามิสเตอร์ส้วมเขาตั้งชื่อเขาเองนะเป็นคนที่ใส่ใจกับเรื่องสุขภัณฑ์กับเรื่องการมีห้องน้ำสะอาดมากๆเลยหรือว่าพูดตรงๆก็คือใส่ใจกับการขี้การเยี่ยวนั่นเองและเขาเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือสังคมโดยการบินไปที่ประเทศที่ไม่มีการใช้ห้องน้ำที่สะอาดอย่างเช่นจีนหรือว่าอินเดียซึ่งพอหนังตีแผ่มาแล้วเนี่ยมันกลับมีโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่ซ่อนไว้อยู่ด้วยนะครับการขี้หรือว่าการเยี่ยวการมีส้วมที่สะอาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องต่ำช้าไม่ใช่เรื่องที่สกปรกหรือว่าเรื่องน่าขบขันอีกต่อไปเมื่อคุณได้ดูสารคดีเรื่องนี้ครับและหลังจากนี้นะครับผมก็จะรีวิวหนังสารคดีเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับซึ่งก็อาจจะมีสปอยบ้างนะครับผมใครที่คิดจะไปดูเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้เลยครับแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะไปดูเนี่ยก็มาฟังผมรีวิวให้ฟังก่อนได้นะซึ่งเริ่มเรื่องเนี่ยก็เกี่ยวกับผู้ชายที่ผมจะเรียกว่าคุณส้วมแล้วกันนะเขาจะเป็นคนสิงคโปร์ที่มีความกระตือรือร้นกับเรื่องส้วมเห็นความสำคัญของส้วมมากเขาเนี่ยก็จะบอกว่าคนเรานะเวลามีความทุกข์อะไรเนี่ยก็จะไปปลดทุกข์ที่ห้องน้ำแล้วพอปลดทุกข์เสร็จเนี่ยเราก็จะมีความสุขมันจึงเป็นช่วงเวลาที่ดียังไงล่ะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีทั้งเมียและก็ลูกถึง4คนนะครับแต่ด้วยความที่เขาเป็น hyper มากๆเนี่ยเขาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้ถึงขนาดกับลูกสาวเนี่ยยังเปรียบเลยว่าพ่อฉันเนี่ยภายนอกเนี่ยดูเหมือนคนอายุ60แต่ภายในเนี่ยดูเหมือนเด็กอายุ16เท่านั้นเองพอวันไหนว่างๆเนี่ยเขาก็จะเอาพวกสติกเกอร์เนี่ยไปติดตามเสาไฟให้ดูเป็นเหมือนแบบยีราฟทำให้มันดูน่าสนใจทำพื้นให้เป็นลายม้าลายซึ่งคือเหมือนเขาเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับแล้วก็อยากจะช่วยสังคมนะจนลูกๆของเขาเองเนี่ยก็ยังบอกเลยนะว่าการที่พ่อไม่อยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากชินและพ่อจะอยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรแต่คือเขาก็ไม่ได้พูดเชิงน้อยใจนะคือมันเจอจนชินนะเพราะพ่อเนี่ยบินไปต่างประเทศบ่อยๆจนถึงขนาดว่ามีเพื่อนบ้านข้างเนี่ยมาถามกับภรรยาว่าเอ้ยสามีคุณไปไหนน่ะจนภรรยาก็ตอบกลับไปเลยว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคุณก็ลองไปดู Facebook ก็สิซึ่งคุณส้วมเนี่ยก็เดินทางไปต่างประเทศตลอดเวลาจริงๆครับและคุณส้วมเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการมีห้องน้ำสะอาดมากจนถึงกับไปค้นสถิติเลยนะว่า มีคนกว่าครึ่งโลกนะครับที่ไม่มีห้องน้ำสะอาดใช้และประเทศที่ติดอันดับไม่มีห้องน้ำหรือว่าห้องน้ำสกปรกเนี่ยก็คือจีนกับอินเดียนั่นเองครับและเมื่อเขาไปที่จีนเนี่ยเขาก็ไปโรงเรียนมัธยมซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่ดีอุปกรณ์ครบครันมีความรู้เต็มไปหมดแต่กลายว่าห้องน้ำเนี่ยโคตรแย่เลยนะครับเขาบอกว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมีคนเรียนอยู่400คนแต่ห้องน้ำเนี่ยมีแค่6ห้องเท่านั้นเอง แล้วภาพที่เขาให้ดูเนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่ไม่มีฉากกั้นอะไอ้ตรงส้วมเนี่ยแม่งก็เป็นล็อกๆแบบติดๆกันอะแบบเวลาขี้มันก็อ้าวเฮ้หวัดดีอะไรอย่างงี้เลยนะคือมันก็ไม่มีคนมาทำความสะอาดจนแบบแม่งมีหนอนแมงวันมีแมงวันมีขี้แล้วแบบเหม็นมากจนเด็กๆเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าโอ้โหแม่งโรงเรียนนี้แม่งดีทุกอย่างนะมันขาดเรื่องห้องน้ำวะแล้วพอมิสเตอร์ส้วมไปดูเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เด็กๆที่มาต้อนรับเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 2-3 คนมั้งผมก็เดาว่าอาจจะเป็นประธานนักเรียนหรือว่าเป็นคณะกรรมการนักเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็บอกอ่ะให้มาช่วยทำความสะอาดกันซึ่งเด็กๆเนี่ยแม่งก็แบบโอ้โหอีแย่แอะหยะแหยงมากแล้วพอคุณส้วมเนี่ยก็ถามว่าเด็กๆน้องๆเนี่ยเคยไปคุยกับพ่อแม่ไหมว่าอยากให้ทำห้องน้ำใหม่ให้กับโรงเรียนซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ยก็จะบอกว่า หนูคิดว่าก็คงไม่จำเป็นมั้งคะ มันก็แค่ห้องน้ำเองคุณส้วมเนี่ยก็เลยบอกว่า แล้วอย่างพวกหนูๆเนี่ยมีมือถือไหมซึ่งเด็กทุกคนเนี่ยมันก็บอกว่ามีเพราะว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับโลกในปัจจุบันคุณส้วมเนี่ยก็เลยบอกว่า นั่นสิเนาะ พอคนเราคิดว่าของอะไรที่มันจำเป็นเนี่ยเราก็จะหามาให้ได้แต่อย่างส้วมเนี่ยเวลาเราปลดทุกข์เสร็จเนี่ยเราก็จะมีความสุขใช่ไหมแต่ทำไมคนไม่เห็นความสำคัญจริงๆแล้วอย่างวันวาเลนไทน์เนี่ยเราควรจะไปกอดส้วมขอบคุณเลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดเหมือนกันนะว่าทำไมคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับส้วมวะแล้วมองส้วมเป็นแบบเรื่องตลกเรื่องน่าอายเรื่องขำขันตอนที่เด็กพูดสิ่งเหล่านี้เด็กมันก็ขำไปด้วยนะอ่ะเรื่องโรงเรียนที่จีนเนี่ยก็หยุดไว้แค่นี้ก่อนเขาก็เดินทางไปที่ประเทศอินเดีย ซึ่งอินเดียนี่คือหนักมากหนักโคตรๆทุกคนมักจะมีกิจกรรมการขี้นอกสถานที่บ้างก็ไปขี้ตรงแม่น้ำบ้างก็ไปขี้ตรงทางเดินบ้างก็ไปขี้ตรงสนามหญ้าคือความถูกสุขลักษณะเนี่ยไม่มีเลยและพวกขี้เหล่านั้นเนี่ย แม่งก็คือลอยไปกับน้ำซึ่งไอ้น้ำพวกนั้นเนี่ยก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยตักขึ้นมากินด้วยโอ้โหแบบ <laughs> ฟังแล้วแบบสุดตีนมากแล้วตอนที่เขาไปอินเดียเนี่ยเขาก็ไปดูพวกนวัตกรรมที่เกี่ยวกับส้วมนะการชำระล้างโถที่สะอาดการมีห้องน้ำแบบเคลื่อนที่นวัตกรรมที่บดขยี้ขี้ให้แหลกละเอียดแล้วก็จะมีแบบด็อกเตอร์ที่คอยสนับสนุนความคิดของคุณส้วมอยู่ด้วยคุณส้วมเนี่ยก็เลยไปคุยกับประชาชนคนรากหญ้าของอินเดียไปสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างกับการต้องใช้ห้องน้ำข้างนอกสถานที่ไม่มีในบ้านของตัวเอง อย่างผู้ชายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะแต่อย่างผู้หญิงเนี่ยเวลาจะเข้าห้องน้ำทีเนี่ยมันก็จะมีผู้ชายเนี่ยมาคอยยืนมองตลอดเวลาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยและไอ้ความไม่สะอาดนี้เนี่ยก็ทำให้ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นดีซ่านตายเขาก็รู้สึกเสียใจมากและอยากให้มีห้องน้ำที่มันแยกผู้ชายผู้หญิงแล้วก็แบบสะอาดแล้วในประเทศอินเดียเนี่ยมันก็มีคดีข่มขืนเยอะมากที่ผู้ชายไปข่มขืนผู้หญิงผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวโยงกับการที่ผู้หญิงไม่มีห้องน้ำดีๆใช้ด้วยหรือเปล่านะแต่จะให้คนรากหญ้าเหล่านี้สร้างห้องน้ำเนี่ยเขาก็บอกไม่มีเงินไม่มีตังค์ที่จะมาสร้างหรอกแล้วพอประชาชนไปคุยกับตัวแทนรัฐบาลเนี่ยแม่งก็ตอบกลับมาว่าถ้ามึงอยากได้ส้วมมากนะอ่ะมึงก็ขายเมียของมึงสิ ซึ่งก็แบบโหฟังแล้วแบบเหี้ยอะไรเนี่ยแต่ถึงแม้ทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นปัญหาเนี่ยแต่ตอนที่คุยกันเนี่ยก็ยังขำขันยังหัวเราะกับเรื่องขี้และห้องน้ำอยู่เลยนะแล้วพอไปคุยกับประชาชนหลายๆกลุ่มเนี่ยที่ประเทศอินเดียเนี่ยมันก็จะมีคนหลายวรรณะใช่ไหมมีพราหมณ์แพทย์ศูทรจันทาอะไรเงี้ยซึ่งคนที่ทำหน้าที่คอยตักขี้ไปทำลายไปเผาเนี่ยก็คือเป็นคนวรรณะจันทานเท่านั้นมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะเอาขี้ไปทำลายเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยเป็นช่วงที่ทำแล้วอันตรายที่สุด เพราะขี้เนี่ยมันเยอะมากตอนที่เขาต้องแบกใส่ตะกร้าเขายกไว้บนหัวเนี่ยพอเวลาฝนตกมาเนี่ยกลายว่าไอ้พวกทั้งขี้ทั้งเยี่ยเนี่ยก็มาเทราดใส่ตัวเขาเต็มเลยนะครับแล้วไอ้การที่ มันมีความเชื่อว่าเราไม่ควรมีห้องน้ำอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็เลยทำให้คนอินเดียเนี่ยชอบขี้ข้างนอกสถานที่เพราะแบบได้อยู่กับธรรมชาติเจอเพื่อนก็ได้พูดคุยกัน มันก็เป็นความเชื่อที่เราก็แปลกใจเหมือนกันนะเรารู้สึกว่ามันไม่คุ้นกับความเชื่อแบบนี้นะซึ่งคุณส้วมเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าอินเดียเนี่ยมันวิกฤตมากๆก็เลยอยากจะทำให้ทั่วโลกเนี่ยสนใจกับเรื่องนี้มากขึ้นก็เลย ไปที่องค์การอนามัยโลกแล้วก็ให้กำหนดวันส้วมโลกขึ้นมาซึ่งก็คือวันที่19พฤศจิกายนนั่นเองนะครับแล้วก็มีจริงๆนะเพื่อนๆลองไป search กันดูได้นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องนี้ตลอดนะแต่ก็ยังมีเวลาที่จะต้องกลับไปหาครอบครัวบ้างนะครับซึ่งพอกลับไปนานๆทีเนี่ยเขาก็จะพูดถึงแต่เรื่องงานนะแต่ด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็มีเมียที่ดีนะครับผมเหมือนเข้าใจเขาว่าเขาเป็นคนแบบไหนเขาอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ ต่อให้มีผัวเนี่ยเมียเขาก็ยังมีกิจกรรมที่จะแบบไปออกกำลังกายไปทำอะไรโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งพาผัวพึ่งพาตัวเองได้แล้วส่วนลูกๆเนี่ยก็คือ โตแล้วนะก็ทุกคนก็ต่างใช้ชีวิตของตัวเองแต่เมื่อเขาไปตรงจุดที่เขาเคยสร้างงานไว้โดยการทำให้เสาไฟเนี่ยเป็นลายยีราฟเนี่ยคือทางผู้ว่าเนี่ยเขาก็ชมนะว่าทำให้ดูสวยงามดูดีแต่สุดท้ายก็ต้องเอาออกเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางรถวิ่งมันอาจจะทำให้คนที่ขับรถอยู่เนี่ยเบี่ยงเบนความสนใจจนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งคุณส้วมเนี่ยเขาก็บ่นเนาะแบบโอ้ถ้ามันดีถ้ามันสวยแล้วจะเอาออกทำไมผมว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่อารมณ์ว่ากักขังความคิดไอเดียของเขาเขาก็เลยไม่อยากจะอยู่สิงคโปร์เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเหมือนแบบมันอุดมสมบูรณ์มันพร้อมแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรที่จะแก้เขาคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะมีประโยชน์อยากจะทำอะไรให้กับโลกนี้ก็เลยเดินทางไปที่จีนอีกครั้งหนึ่งซึ่งคราวนี้เนี่ยเขาก็ได้ทุนที่จะ มาสร้างห้องน้ำให้กับโรงเรียนที่จีน แล้วก็สร้างไปถึง15แห่งเลยนะแต่หนังเนี่ยมันก็ถ่ายแค่โรงเรียนแรกที่เขาเคยไปนะซึ่งเด็กๆเนี่ยแบบดีใจมากโอ้โหแบบ ฮือฮารู้สึกว่าเป็นสิ่งใหม่ของเขา เด็กหลายๆคนเนี่ยพอรู้นะก็จะแอบมาดูแบบเฮ้ยห้องน้ำใหม่เว้ยส้วมใหม่พ่อแม่ที่มารับลูกที่โรงเรียนเนี่ยก็จะเอาเรื่องส้วมใหม่เนี่ยไปคุยกัน2วัน3คืนเลยซึ่งเด็กๆเนี่ยมันดีใจมากถึงขนาดยกให้คุณส้วมเนี่ยเป็นฮีโร่เลยนะ แล้วพอคุณส้วมเนี่ยจะไปที่อื่นต่อเนี่ยเด็กๆแม่งก็แบบ เข้ามากอดแล้วก็แบบร้องไห้เลยนะซึ่งตอนที่ผมดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเด็กๆนี่แม่งอดทนอดกลั้นกับเรื่องห้องน้ำมาได้ขนาดไหนเนี่ยถึงขนาดแบบร้องไห้กับเรื่องส้วมได้ขนาดนี้อ่ะพอเรื่องจีนจบแล้วเนี่ยเขาก็เดินทางไปที่ประเทศอินเดียแล้วก็อยากจะสานต่อโครงการให้คนอินเดียเนี่ยมีห้องน้ำสะอาดโดยเริ่มต้นที่1ล้านหลัง แต่พอไปคุยแล้วเนี่ย พวกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสนใจแบบจริงจังสักเท่าไหร่คุยแบบขอไปทีอ่ะเดี๋ยวผมจะเรียกคุณส้วมมาคุยกันอีกทีนะ คราวหลังค่อยว่ากันละกันซึ่งมันก็ทำให้คุณส้วมเนี่ยรู้สึกแบบ หงุดหงิดมากๆเลยทำรู้สึกว่าแบบทำไมเขาไม่ใส่ใจกับเรื่องแบบนี้วะแต่เขาเนี่ยก็ยังจะพยายามสู้ต่อไปนะครับแล้วหนังมันก็จบเท่านี้เลยนะซึ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นการสรุปโดยย่อของเรื่องนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดมันมีมากกว่านั้นเยอะนะครับคนที่เคยร่วมงานกับคุณส้วมเนี่ยมีความรู้สึกยังไงรู้สึกต้องมาแบบแบกรับกับไอ้ความ hyper ความ ฟุ้งเฟ้อความจินตนาการไม่หยุดหย่อนของไอ้คุณส้วมเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างและตัวคุณส้วมเองที่มีความทะเยอทะยานหมกมุ่นกับสิ่งนี้มากๆแล้วพอมันไม่สำเร็จเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไง คือหนังเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะบอกเล่าหลายๆมุมนะส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากรู้พวกสถิติ เรื่องความ dark ความโหดร้ายของการที่ไม่มีห้องน้ำให้มันมากกว่านี้นะว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันแย่ๆอีกหรือเปล่าแต่ผมก็เข้าใจนะว่าหนังเนี่ยก็พยายามที่อยากจะเล่าเรื่องตัวตนของคุณส้วมด้วย มันเลยมีความแบบเวทกันคนละครึ่งนะซึ่งในบางซีนเนี่ยเขาก็จะใช้แอนิเมชันมาเล่าเรื่องซึ่งก็ทำออกมาได้น่ารักแล้วก็ smooth มากๆเลยนะครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีความยาวแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะหนังเนี่ยมันสนุกนะและผมก็อยากให้มันมีความยาวสัก2ชั่วโมงก็ได้นะเพราะด้วยคอนเทนต์เรื่องนี้เนี่ย มันดูสนุกดีอะแล้วด้วยความที่พอพูดถึงเรื่องส้วมเรื่องการขับถ่ายเนี่ยทุกคนแม่งก็จะมองว่าเฮ้ยแม่งเป็นเรื่องแบบอีแยะแอะเป็นเรื่องชั้นต่ำมันเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยมาสนใจซึ่งขนาดคนส้วมเนี่ยยังบอกเลยว่าเวลาไปคุยกับรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็จะพูดเรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องคมนาคมเรื่องอื่นๆที่มันแบบใหญ่โตกว่าไอ้เรื่อง สาธารณสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบอยู่ล่างๆเลยแล้วพอพูดถึงเรื่องขี้เนี่ยโอ้โหแม่งยิ่งลงไปแบบสุดเลยอ่ะกลายว่ารัฐบาลมันไม่สนใจเรื่องนี้ทั้งๆที่มันมีผลกระทบมากๆกับชีวิตคนนะยิ่งคนจีนกับอินเดียนี่คือหนักเลยซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ออกมาได้สนุกมากเลยนะครับซึ่งถ้าเพื่อนอยากจะดูหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถไปดูฟรีได้ที่เว็บ vipa.me นะครับหรือไม่ก็โหลดแอปวิภามาดูที่มือถือได้เลยนะอันนี้เขาไม่ได้จ้างผมมาโฆษณานะแต่ผมดูในเว็บนี้เขาบ่อยมากเลยมีหนังสารคดีดีๆหลายเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็ดูฟรีด้วยนะและหนังเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนไปที่7คะแนนเลยครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็อยากให้หนังมันนานกว่านี้แล้วก็พูดถึง ผลกระทบผลเสียสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ได้รับการปรับปรุง การขาด สาธารณสุขที่ดีเนี่ยมันส่งผลกระทบกับใครบ้างมันเชื่อมโยงกับใครบ้างไม่ว่าจากทั้งจีนหรืออินเดียเนี่ยทำไมรัฐบาลเขาไม่จัดการกับเรื่องนี้ไม่ยกเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับประชาชนของเขาเนี่ยผมว่าถ้าเขาเจาะลึกและให้เวลากับมันมากกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะสนุกยิ่งกว่านี้นะแต่ตัวหนังเนี่ยกลับไปให้ความสำคัญกับ ตัวบุคคลหรือว่าคุณส้วมอะมากไปนิดนึงแต่ก็อย่างว่านะชื่อเรื่องมันชื่อ Mr. Toilet เขาคงอยากจะพูดเรื่องของเขาแหละมันก็เลยมีความเป็นเหมือนบล็อกผสมสารคดีนิดนึงนะแล้วเพื่อนๆที่ฟังรีวิวหนังเรื่องนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างเคยเจอประสบการณ์อะไรกันบ้างหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ เย้
Think of things that scare the hell out of you and believe they can be done, not by yourself, but by everybody.